วันนี้วันที่17พฤศจิกายนพุทธศักราช2568เป็นวันที่48ที่ข้าพเจ้านายะศรีสัพพันธ์เทวีขอถวายเชิญสวดสัตยาประดุษพระผลิตและมนต์ต่างๆถวายบูชารธบู้ชาติธรบูชาและอาจารย์บูชาแด่รูบาาจรย์ทั้งไระด์ขอจริงของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติรู้ได้มีสมาธิจดจ่อในขลับปัญญฉันทในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทิดหนึ่งบทกล่าวพระรธาตาย อรหังสัมมาสัมพุโทโธพระขวาพผู้ทางพระขวนันตางพิวะเทม,มิสวะขาโตโพกตาธรรมโมธรรมังนามะสามิสุปฏิป,ปนันโนโพกตโตสาวกสังโคษังขังนัมามิสองบทบูชาพระเพิรีพิณาต อาราังสัมมาสัมพุทโธสุจิลังภะรินิคุตโตูุเนหิธะมานโนธานิปารามีหิจะทิสติยาวชีวังอาหารพุทธังธรรมังสังังฉะนังกโตปุเชมิและนตนะตยังธรรมังจรามิโสธินาสามบสวดชุนเทวดา สมันตาจักวาเลสุอัตตาคาชันตุเทวตาสัทธมังมุนีลาชะสะสุนันตุสัะโสมกทังสักเคกามีจลุเปคิลิสิกละสะเตจันตลเลเควิมานนทิเประเทจะขาเมจลุวนาคาหเนเคหะวัตุมิเคเตภูมาเจยันตุเจวะฉะลาถาลาวิชเมยะสัากันธรรนาคาปิทันตาสันติเคยังมุนีเวลาวะจันังสาธบวงมีสุนันตุธรรมสวรรค์กัโลยัมพัทันตาธรรมสวรรค์กัโลยัมพัทันตาธรรมสวรรค์กัโลยัมพัทันตา สี่บทสวดปุพพะภาคณะมกรคานนโมตัสสะพ่อโตเถรโตสมมาสมพุทัสสะนโมตัสสะพ่อโตเถโตสมมาสมุทัสสะนโมตัสสะพ่อโตเถรโตสมมาสมพุทธัสสะห้าบทสวดตานะคมนาปะทะพุทธังสานังขะฉามิธรรมังสานังขะฉามิสังขังสานังขะฉามิทุติยามปิพุทธังสานังขะฉามิทุติยามปิธรรมังสานังขะฉามิทุติยามปิสังขังสานังขะฉามิตัดยามปิพุทธังสานังขะฉามิตัดยามปิธรรมังสานังขะฉามิตัดยามปิสังข้ามิ หกบทสวดสัจจกิเลสคาถานาถิเมสานั่งอัญญงพุทโธเมสานั่งวัลังเอเตนะสะจวัชเชนะโสถิเมโหตุสัพพทานาถิเมสานั่งอัญญงธรรมโมเมสานั่งวัลังเอเตนะสะจวัชเชนะโสถิเมโหตุสัพพทานาถิเมสานั่งอัญญงสังโฆเมสานั่งวัลังเอเตนะสะจวัชเชนะโสถิเมโหตุสัพพทาเจ็ดบทสวดติลัตนะปะนามคาถาพุทธังนะเม รัตนภูตัสลีลจิตังธรรมังนัเมรัตนภูตวิสุทธิสาลังถังหังนัมเมรัตนภูตะสุสีลทีทีเอตังนเมลิติลัตตนังลัตนาตตยวหังสัมมาสโม,มสลิตวัตถุวิเศษสภูตังอัญโยยายุตตะคุณโยขวะสัพพวัตตังอาสมิตยามหิปิตเทวะยถาจิทันเทเอกลงวินาตติตา เลสมาสัมภเวนาโลกเกกทาจิจจสิเลจัปปะตุภูตังคัมภีรายาวิสยางอติทูทาสาทางังวินยูหิปันทิตะชะนหิวิชันยลรูปังโลกาหิเกหิจิกฐานจุปลาภานียงังเกสันจิตูทูวิธิตังคุณกายะตา,ตานาเมหิเอวะชะนตายะชุวิสุตามปิสม,มุภัสตมมังมนสิสุทัา ภาษาทถา,ทานางปุญญาธิกานมสัสสมุตตะคุณะภูมังทูขาปรโมจนามุขสานังคตานางังโูชาและเหสุปรมอังอภิปูเชเนยังนิพะานาัสาจิิริยายุปนีสยาทังสัมมากิเลสัมาราโสธนะสิทิยาจากสาทูหินอาทูกุสเลหุระเสวนียัง ปานีหิชาปิสระนังขมณียะเมวะตัสมาหิตังติละตนังสานนังขตามหะดาตินที่วังคณเนสุนมาสมมานาปูเชมะจ้าปิสสะสตังสุปสันนาติกาตาฐานุปาลิจาริยาสาทาัททะตาจะาปุญเยนาตตา,าสุกเตนะสุขีพระเวมุเตเชนะตาสจัสัาปิสุวาติโหตุเียวเดธาธรรมะ วินัยยามหิปมานะภูโตโลกุตาลาภิสมยโยนิยโตสุโภชังตาโสปนิสยจจะยายาอายามพิโหตุวะทุตเยพลิกิตโตสุปัสสะตะสาโลแปดน้มกาลาสีคถาโยจักุมาโมหมาลาประกาศโทสามังวภูโทสุขโติมุโตมาลาสปาสาวินิโมทยันโตคาเปสิเขมัง ชนะตังวิเนยังขุดทางว่าหลานตังเสือสาระมามีโลกาสนาฐานจวินายการตะตเตสสาเตเสสีธิโหตุสาพันตลายาจวินาเสมนตุธรรมโมทโชโยวิยตาสะสาตุสาเตสโลกาสวิสุติมาคังนิยานิโกธรรมธลาสทาลีสาตาวโหสันติกะโรสุจินโน ธรรมังวลันต่างศิลาสานมามิโมหาปะ่าลังอุปสรนตธา,าหาังตันเตจะสเตชยสิทิโหตุสาพันตลายาจาวินาสมเมนตุสาธรรมสเสนาสุขตานุโคโยโลกาสปาปูปกิเลสเชตตาสันโตสยังสันตินิโยสกโกะ สวาขาต่ถทามังวิชีตังกะโลตีสังขังวะลานตังสีรสารนมามิพปุธานุปุธางสมาสีระทีจริงตันเตสาเตสาเตเสยสีทิโหตุสาพันตละยาจวินาสม,ม่เอ็นโต๊เก้าบทสวดนโมการอัตตกคาถานโมอรหัตโตสัมมาสามัมพุทธะสัมมเหสินุนโนมอุตมะธาม,มา,สาสวาขาตาเสวะเตนิทนะโม มหาสังขาราปิวิสโชตสีลทิทฐิโนโนโมโอมาตยาลลาทาสละเนะตยาสสาตุกังโนโมโอมกาตีตาสตาทวทุตยาสปินโนโมกาลาปภะเวนวิคาชันตุปาตวาโนโมกาลานุภะเวนสุวันทิโหตุสาภานโนโมกาลาสเตเชนวิชมิโหมิเตโสวา บทส,สดวสดมหาสมัยสุดเอวเมสุตั้งเอกังสมยังภควาสาเกสุวิหติกปิลาวาจุสมิงมหามณีมหัตาพีกุสังเขน,นั er สาท,ท,ทิ้านจะมาเตหิพีกุสเตหิสาเพเหวะลหันเตหิตะเหิจะโลกทาตูหิเทวตา เยปุเยนะสานิปะฏิฐาโหติภะวะนตังทัสสะนาเยภิกขุสังคันเตตะขอตุตุนังสุทธาวาสกายิกานังเทวะนะเอตถะกะโหสิอะยังขอภะหะวะสาเกสุเวลติกะเปละวาจุนะมีมหาวเนมหาทาติคุสังเคนสาติงปะฏิมาเตหิภิกขุเตหิทะภะเยวอะระหันเตหิสระหิโตโลกะนาตุหิเทวะตาเยปุเยนะสานิปะฏิฐาโหติภะวะนตังทัสสะนาเยภิกขุสังคันเตยันนูนะมะยังบิเยนะภะวะวะเตนุปะสัง เอนุปัสสํมยามอุปสังมิตวาโขกโตสันนิคเฏปาเจกขาทาปาติยามะเตระโขตาเทวะสยะถาปินามะพลวะปริโสสัมมัญจิตังวาภาหังสะสเลยยาปสาริตังวาภาหังตัมมิเถยเอโอะเมวะวิทาวะสุสุเธเวสุอันตระหิตาโขตောปุละตောปาตุลหังสุอะโคตาเทวะตะภาวันตังวิวัจจะวาเอกมันตังอะถังสุเอกมันตัง ทิตาโคเอกาเทวตาโหโตสันติเกมังคาทังอภาสีมหาสมโยมนาสมิงเทวะกายาสมาคตาอาคาตมหาอิมังธรรมสัมยังถิตาเยวะอปภายสังขันติอัตโขปลาเทวะตาโหโตสันติเกมังคาทังอภาสีอัตตระพี่เโวสมาทังสุติตังอาจโนสิกามกังสุทาลสีมะเนตานิเกตวายินสีานิลักขันติปนิตาจิตอัตโขปลาเทวะตาโหโตสันติเกมังคาทัง อภัสเชตวาสีลังเฉตวะบริคังอินทกีลังโอหะจะไม่ีชาเตจารันทิสุทาวิมาลาจักปุมาตาสุยมดาสูนาสาติอาจจะขอวะาเาเทวดาขอตัวสันนิเกมังคาสังว่าภาสิเยเกจิบุทังสานังคาตาเสนาเตคำิสันติพะไายกภูมิปะหายยมานุสังทีหังเทวบ่ายังบาลีบูเลสันติติจะขอปะขวาภสิกุวะมันเตสีเยวินญนาภิกขเวชัสุโลกาตาตุสุเทวตาสันนิเบตาโหติปตะถาทังชาชนาอภิภูตังขันจะเยปิเตปิขเวอาเฮสุงะ อาจิธรามทานังอาทานโตสัมมาสัมพุทธาเตยสามปีวันตานังเอตปะลามิเยวิเทวตาสันนิปติตาออเหสุเฉยิถาวิมาหังเอตัลัยเยปิเตปิขเวปทวสันติอนาคตธรมทานังอาทานโตสัมมาสัมพุทธาเตยสามปีวันตานังเอตปะลามิเยวิเทวตาสันนิปติตาขเวสันติเฉยถาวิมาหังเอตัลัยเอจิขิธามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิเตธามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทติธามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนันทาทุกัง ภาสิกโรสภสามีติเอวมหันเตติโคเตวิโกโบโตกจัสสุบุงภะวะยะตะทะโบจะทีโลกะเมนุกะสามีอะทะคุมาตะหะลิกายะสิฏากิฏขะปะลัมมะหิตาตาสะมะหิตาปะตุสีหาสะลีนาโลหันทาภิระมโนโอถาตังมะสาสุดถาสันนะมะนาวิราภิโยไปถาเตยะตะวาวะนิกะวิโรทะเวตะโตเมหะสาสาวะเกสะนิระเตฐิวะกายาปิกันตาเตวิชานะตะภิกขะโว จะัมกลุงสุตวาพุทธศาสนังเปตัามะปาตุลหุยนังอมนุสานัทาสานังอเปกตมาทาคุงศาสังอาสาสวตลิงาตังเอกศานังอมนุสานมหาตสงอเปกนัมัาุง कि ສາ सभा बुधाहुं तने सभा पञ्ञाया वकिदवाय चकुमा चतो मे सथा सवके सतनै रते देवकाय आपिकन्ता देवताना तपी कोवो जे वो हंकि दे सामी किराहि अनुभुतो सथा सगा वयाखा खुमा कपिरवाथवाय युमन दो युमन दो वा नो दो नोमो दमना रिकाम बिफुनम तिम तिम नंग ជាសាសាហើយមកតាយខានណណតវនិណយីមន្តោជិមន្តោវណន្តោសិនណោមមរធម្មណាបិកម្មបិកូនងសម្ Meeting ណងសាថាគីឡារេសរហើយខានណណតវនិណយីមន្តោជិមន្តោវណន្តោសិនណោមមរធម្មណាបិកម្មបិកូនងសម្ Meeting ណងយីទេតេទ្ររសាសាសាហើយខានណណតវនិណយីមន្តោជិមន្តោវណន្តោសិនណោមមរធម្មណាបិកម្មបិកូនងសម្ Meeting ណងវេតាមីតបហើយតាយខានណណតវនិណយីមន្តោជិមន្តោ วันวันตัวเรษนงทมานาพิการมงิคุนั่งสมิติงวนางคุมพิโลราชิโคเวบุลาสานิเวศนางพิโยนางทตาทาฟังอยาขานั่งไปลูกเกษตรคุมพิโลราช่ิโคโสมบะขาสมิติงว่านางปริมาณเดชังราชทตาโถภาษาสถิคุมคันทาพานาอธิปิมารราชา ဒါတော့ဘုတာပိတာဆဘောဝောဣန္ဒနာမဘလာယိမှန်တော်ရှိမှန်တော်ဝမ်းမှန်တော်သေနောမောဒမနာပိကာမုံပိကုနောတမဒီငွေနောင်ခေညာဈေးဆောင်လာချီလိုလိုဟောတာပသာတိကုမာနာနံအတိပတိမဟောတာတော့ဘုတာပိတာဆဘောဝောဣန္ဒနာမဘလာယိမှန်တော်ရှိမှန်တော်ဝါနောတောသေနောမောဒမနာပိကာမုံပိကုနောတမဒီငွေနောင်ပါစီမှန်တေဈေးဆောင်လာချီလိုပါခေါ်ပါသားရီကို นาานาอาทิมาชาโสพุตาปิาสาวาโวยนาามามะรที oh mm. ่มันโตชิมันโตวันนวันโตสิโนมมานาอภิกรรมุงภิกูนังสมิิงนาอุตตราังจังลชากุเวโรตัสสะหิอยาคนังอาิมหาชาิโสพุตตาปิดาสาวาโวินาามาภที่มันโตชือมันโตวันนันโตสิโนมมานาภิการมุงภิกขุนังสมิมจิงม่นาปุิมาอสังเทลาโ <Es> packing in everyone kho pa chin me ne wi lo pa ko ko lo ho da lang hi sang cha pa lo te ma la ja thamun ta de lo di tha tha thamana thong tu ni ka vi lo wa thway te tha ma ya wi lo tha tha go we ni ka tha tha ma ya ko dei de wein du wi pho jo mi do sa jan hano kam le thoe te kinuman thu ni man thi sapana tho ong ma ni te phe su tho ja ma te le chi te no cha kan tha pho na lo ra cha su no sa ko อาูป si so ันญโกเจวติมเพลูเสวาชาสัเอเจจานจลาชาโนคันพาสตะาสิมัวทาหมานาภิกามภิกนังธรมิติจงนงอัฏฐูนภัทนาคาเอสาลาธาชาจักกากรรมลาสัตลาอาคูปายาคาสายยาติบิยามุนาธราทาจอาคูนาคาคาสโนเอราวันโนมหานาโคโสปาคาธรรมิติจึงว่นางเยนะขลาเชสาสารติติภาติชาปักวิสุทธจักคูเวหาค เจวนามาจปาต้าชิราสุปปนาอิติเตสนามังอพยัญตธานาขะลาชานามสีสุปันนโตเข็มกากสิพุทโธทันหายวาจยจิวันดานาคาสุปปนาสามะังสุพุทธังฮิตาเวลาเทน่าสมปุทังสุราสิต้าพาจโรวันพาเตเตอิที่มันโตอิชาติโนกาแลกันฉามาทิสัมา อสุลาทานเวคสาเวปจิติสุจิติจะปหาระโทนโมจีสตสหสารธาหัสตันจะผลิบุตตานังสัพเปวโรจนะมะกาสันนิหิจวะเพลิงเสนาหาหุปตะุะาขมุงธรรมยุทธานิภะทันเตปีคุาธรรมจริงวะนังอาโปเทวาปฐวีจะเตโชวายุเจวะเขมุงว่านุนาวานุนาเทวาสมุหมืาสัมมิตาคานุนาคาธิกาอาขุเทวาสัินวะ ဖဲတဲ့ရတာ kaya sapin ana tawanin ohi man taw shi man taw wan man taw sa thi no mar ma na pika movie ko na ngam ding wenang wen tho re va sa li te la ma ja du wen ya ma ngana su min sa thi wa taw na ma ko vela ki ta sa le su min sa thi wa su ya อาคูเวลากิตานาคตานีเวลากิตว่อาคูมันทวรากาูนงวกสโวเูนยสักโอบาคาบินทศตวรรษที่สกกายาสับปีนันนาตะวันิโนอิงช่มันโตชื่มันโตวันนมันโตซาสิโนมทมะนาปีก้ามุปีกนังสมิติงวนาทาคูสูเทวะชลมาคิสิฉลมาคิสิคารีวะอริทกาชจโลชาจะอุมาโกเนฟาสิโนวัลุนาสธามาจัตุตา การเนชการสูเลยาลุจลาอาคูอาคูวาษาหนีสิโนวาเสเดทเสเตะธากายสเปนนาณาตวานิโนสิมันโตสิมันโตวันโันโตสัตสีโนมรุมานาภิกขามุสิกุนังสมิติงุนังสมานามหาสมานามาโนสามานุสุจามาคิธาปทุสิกาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาทาคูหหโยเทวาเยจโลหิตวะสิโนอะปะละขามหาปะละขาอาคูเทวะสัตสีโนปะ သဒေတရတာခယာသပိနနာတဝနိနုယိမန္တောရှိမန္တောဝနမန္တောသသီနောမနာပိကမ္မုံພိຄຸນံສະ મિ ເທງະນະສຸຄາກະລຸມ하ອະລຸນາອາຄຸເວຄະນະສາດທາອະຕາະခາຍາ하ບະມໍຄາອາຄູເທວາຈຂະນະະຕະທະມະຕາລັກຂະຊາສະມີຕະກາເຈນະໄສນະວະທຍອງອາຄາປະຊຸນໂຍດີສາອະພິວັດສະတိເດເດຫະລະຄາຍາຈະພິນະນາຕະວະນິໂນယိမန္တောရှိမန္တောວະນະມန္တောသສິໂນມະນາພິຄຳມုံພိຄຸນံສະ મિ ເທງະນະເຄມີຍາຈະລີຕາຍາມາກະທະກາ ကမ္ဗိတ <um ကာလာမေသာသောဒီနာမတအားသဝနိမာနတင်တော့အခေါ်တာအခုကနေမိတာတဲ့သဖဲတဲ့ဟိုတော့ကာယသဖေနာနာတဝနိနိုအိမန်တောရှိမန်တောဝနတောသာရင်းဘိုနမနာဘီဖာမူဘီဖုနံထမင်းချင်းနာသထေတဲ့ထေဝနိကာယသဖေနာနာတဝနိနိုနာမန် ဝါယေနဟံညုင္ေတံေဖိသာသဗုတ္တေသတိမကိလံဩဟာရေနမနာသဝနကေမုကတရဏံဆံကြံထဝိတသယေရံဒုက္ခမဘလမတောဇပုတ္တေသမတောဒနံကမလိုသေသောသောဘာဖံသမေတိင္မနာသာကမ္မလောကနာမမဟာပမာပိတိတေဝပ္ပ న్నో သီဒီမန္တောဖိသမကာယောဟသိသောသေထေတ္ထိကလာအခုပ္ပခြေကောဝသဝတိနောဒေစံចំမတ္တောအာဟာရိတောပလဝလိတောတေငပေဖိကံတေသိညေဝေသမ္မေကေမသေနဖိကံပြလအဖိ มาเสนาผีก้าวมีปราศการทหามันที่ยังเป็นกหาระหารพันทหารราเกนทหารมาถูกสมันตาบริว่าเลยแต่มาวมุนจิตโกจินังอิติตาตามาเสโนกาณาเสนังอเปสีปานินาปตะมาหัดจับสลังกตวรนะเพระวังยัตาบุสโกเมโคทะยันโตสวิจุโกตถาโสปัจจุทาวาจิสังขุโทอาเยังโอเซตันจะสาพังอภิญญายาวกิตวันจักขุมาตโตเมสทาสาวกเยสาเนรเตมาเสนาผิกันตาเตสานาสพิคโวเจจาตัปมะกะลุงสุตวา พุทธาสะพุทธาสัสสนังวิตาราเหหิปะก้ามุงในสังโลกมารีอินเชยุงสเพวิสาสังฆามาพิจติตาเดชสิโนโมหันติสาวุเตหิสาวกาเตสเนสุตาอจิสิบเอ็ดบทสวดมังคลสุตตังอเสวนาจะพระลานังปันิตานังจะเสวนาปูชาจะปูนเนติลานังเอตัมังคลมุตตมังปริลูปเทสวะโสจะบุเพจักตปุญญตตาอาตสัมมาปัญชิจาเอตัมังคลมุตตมังภาุชาจันจะสิปันจาวินายโยจาริกิตโตสุภาิตา เจยวาจาเอตัมังคลามุตตมังมาตาปิถุปัฏฐานังปุตตะลาสสังขโหนาภูราชจกามันตาเอตัมังคลามุตตมังทานังจะทำไม่ใจริอยเจยาตการนังจะสังขโหนวาจะนิกรรมานีเอตัมังคลามุตตมังอารติวิรติปะปามาจปานาจะทันยมุอาปมาโทจะทำเมสุเอตัมังคลามุตตมัง คาเลโกะจะนิวาตัวหันตุเชจกักตานุตากาเลนธรรมะสวนรคเอตัมมังคาลมุตตะมังขันติจะโสวจัสตาสมมานัน,นจะสัสนังกาเลนธรรมะสังกัฉัยเอตัมมังคาลมุตตะมังตโปจะพระมัจริยรัยาานใจวิสัจเจในศาสานานิพพานในาสนาสิกิริยาจเอตัมมังคาลมุตตะมังภูธาสโละกธาเมหิจิตตังยัสานคัมปติโสกัสงกวิชังเขมังเอตัมมังคาลมุตตะมัง เอตาอิสานิกตะว่าใาภาธมรมบราชิตาสภาตสอทิงข้าฉันติตันเตสังมังคารมุตมะอันเต๑๒บสสวนลัตนาผลิตยังกินชีวิตตังอิทวาหุลรงวาสาเคสุวาย่างลัตนังบันิตังเนโนสมังอานติรัศกรในธทรงบิโูเทลัตวนังบันิตัง เอเตนะสัทเทนะสุวัฏฐิโภตุขยามิราสังฆมตังปะณีตังยะทาจะสัจฉะสัพพะมุนีสมาธิโตนะเตนะธัมเมนะสมาธิกิงจิธัมมิธัมเมรัตนังมะณีตังเอเตสะเทนะสุวัฏฐิโภตุยํพุทธเสโถวะริวันนะอีสุจิงสมาธิมานังตะลิกาญะมะหุธะมาธินะเตนะธัมโมนิสสติธัมมิธัมเมรัตนังมะณีตังเอเตนะสะเทนะสุวัฏฐิโภตุเยปุคคลาอะตะสังปะถาไท ตถาเลียทานิยุฆานิโหนติเตถาคิณยาสุคตาสาโบกาเอเตสุทินานิมหาภารณิยธรรมิสังเขปะนะมะณีตังเอเตสะจะนะสุวัฑิโโหทุกเยสุขิยุตามะนะสาท่านเห็นนิกามิโนโคตมสะตะนะมิตเตปะฏิปัตตาอมตังอิสายะละทาโมทานิปฏิปุญญะมะนาอิธรรมิสังเขปะนะมะณีตังเอเตสะจะนะสุวัฑิโโหทุกขีนะภูรานังนวานาธิสัมภาวะวิลาสะเปราจะเตตะยะติกะภาวะสมิงเตขีนะปีชาโยดุงิสังฐานิพันดิทีรายะทายะปฏิโพยิธรรมิสังเขปะนะมะณีตัง เอเตนซาเจนสวัติโหตุบทิพสามบทสวดชาววัดสันทวักอัตตาเวชิตังเสยโยยาจจยังอิตาลาปชาอัตตาทันดาสาวโปสานิจังสัญญาตระเจ้าลิโนเนวะเทโวนาคันทาโพนมาโลสาวพรมุนาชิตังอาปาชิตังกกยิราตถารุปัสสชันตุโนสิบสี่บทสวดเกสสกุตสุภาสิตา มิถังเตนะภาคตาทานตาปัสตาอรหตาสัมมาสัมพุเธนาเอธะตุมเหมาอนุสเวนามาปลมาปลาปลยมมาอิติกิลายมาปิาาตาคะตัมปะทานนามาตักะเอตุมานายะคเหนามาอากาปริววิตตเปนามาหิตินิชานขันติยามาภะผลูปาตาพตภะผลูปะตายมมาสามโนโน,นขลุยธา,าตุเมเห,เห อัตนาวะชาเนยาไถเมธัมมากุสลายเมธัมมาสาวะัยเมธัมมาวินโยคาลหิตาเมธัมมาสัมัตตาสมาทินายอหิตายาสุขายะสังวัตตันติอทัตุเมเหปชาเหยยาถายดธาตุเฮอัตนาวะชาเนยาไถเมธัมมากุสลายเมธัมมานาวะัชเมธัมมาวินโยปัสสาถาอิเมธัมมาสมัตตาสมมาทินา อิตาอายสุขายาสังวัตตันติอัฏฐตุเมเหอุปสัมปัชชาวิหารเลยาะาติสิบห้าบทสวดอุปนิยสุตอุปนียติชีวิตตมะปมะยุงชลูปนิตาสนสันติตานาเอตามพยังมันเนเปกมาโนปุญญานิกิยลาธาสุขาวหานิ ปุปนิยธิชีวิตมาปะมาะยังฉลูปนิตาสานสันติตานาเอตั้งพยัมมาเนเปกขมานโรกามิสังปเศสันทิเปขโโยทะเกยโยทะกายนะสังยโม,ม,มวาจายาอุจเจรสาตังภาสะาเปตาส,า,สา,สาสุขายาโโหติยังวิยังชีวมานกปักะโลติปุญยังธรรมโมเหเวรคติธรรมมจาริงธรรมโมสุจิโนสุขะ มาวหาติเอสานิสังโสธรรมเมสุทิเนนัทุขติขาจติธรรมมจารีสาเพสังขารานิทัติอัธาปัญญายปาสติอนทนิพินติทุเคสมมาโควิสุทิยาสาเพสังขาราทุขาติอัธาปัญญายปาสสติอนทนิพินติทุเคสมมาโควิสุทธิยาทัาเพธรรมมานัตตาติตยธาปัญญายปาสติอนธนิพินติทุเคสัมมาโควิสุทธิยา สิบหกบสวดอปันนกกชาดกอปันนกกขานะเมเกทุติยังอาหุตาคิกาเอตาธัญายเมธาวีตังคันเหยะอปันนัก,กังพะหุงเวสานังยันติปะพตา,พานิวนานิจะาอาลามาลุขเจตยานิมนุษาพยาตาจิตา,ตานิตังโคสนานังเขมัง เนตังสารมุตตะมังเนตังสามารถธรรมาสัพพทุขาปมุจจะติโยจะพุทธานจะทำมันจะสังขารจะสารนังขโตจัตตาเลียสัตอลียสาจเจนิสัมาปัญญาจะปาสติทุขังทุขสมุปะทางทุขาศาจะอติกมังอริยันจะอาทังขิกังทุขูปะสมมาคามินังเอตังโขสารังเขมังเอตังสารมุตตะมังเอตังสามารถธรรมาสัพพทุขาปมุจติ สิบเจ็ดบทสวดพระเทศกรัตตคาถาอธีจังนานะว่าขมยานัปฏิกงเขนนะัตังบุคคลไม่ควรกันึงถึงหิงที่ล่วงแล้วไม่ควรหมนถึงที่ยังไม่มาถึงเ้าทติตังบะินันตังขปัญจานะกตังหิงแล้ววงแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอะไรปลยังไม่มาถึงก็เป็นยังไม่ถึงปัจจุบันนั้นจะโยธรรมะตถตถาวิวัสสติสาีหลังสางกุปาังตังวิธามานุพลวเยกบุคคลได้เห็นแจ้งธรรมะโยนไม่ว่างเงี้ไม่ความเพในการทนั้นได้บุคคลนั้นเพิ่งเจริญ อาเชวัช you know, ีจะมาตบปังโกชัามดังเลเพื่อทำความเพียในวันนี้และคลายรู้จดุความตายในวันพุ่งในฮินสงขันเตงน้ำสาเในน้ำมาตุนาเพราะว่าความเแปงมาด้ว่าผู้มีแตในอย่านั้นยอมรีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปิเงาและตดมาตที่ต้งดวประเทกราตัวตัวจิตเตมณิตอมผมนีผู้บท่เรียบุคคลผู้มีวัตถอย่างนี้มีความเพียรไม่เกขานทงว่างวันและงคืนนั้นเลยว่าผู้มีราตินเจริญด้วยประกันเรษนีแล้วสิป บทสวดพินหาปัจเวกคณะปารถาแปลเจลาธโมไมหิชจลานาติโตเรามีความแก่ไม่ธรรมดาเจอร่วงหุนควาแก่ไปไม่ได้พญาธิธโมไมหิพญาทิงอนาติโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาเจอร่วงหุนความเจ็บไข้ไปไม่ได้ เมื่อทมโมไม่หิมะนาวนาติโตเลยความตาเป็นธรรมดาตัวล่วงหนความตาไปไม่ได้เราเพลิดเพลีหิมน้าเปเินานาพอบัวยีนาพอบัวแล้วจ้าเราจะเป็นหน้าทางก็จะต้องได้ผลประโยชจากของเราของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวงกรรมศาสตร์กุมไม่หิกรรมไทยเาถูกกรรมโยงนี้กรรมมาพันธุกรรมมาไปสันโนเรามีกรรมของตัวมีกรรมเพื่อผลมีกรรมเพื่อเกิดมีกรรมเพื่อเด็ดตามมีกรรมเพื่ออาศัยกรรกรรมมาอรทิศมีกิเลสนาวพาปปกัางวาดอาศัยเราถูกอุทิมีเราทำกรรมอะไรไว้เป็นบุญหรือเป็นดาปแล้วจะเป็นทายาทคือว่าจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไป เอว so ังอัมหิทธิปอภินถามปัุวิหิตตะพัละรทั้งหลายคงดิจนาในทุวันทุวันเทินสิบเก้าบทสวดเทวตาอยู่ชนะคาถาทุคาปัตตาเจนิทุกขาพยาปัตตาเจนิพยาโสกาปัตตาเจนิโสกาหนุนตุสัพเพปิปานิหนุยตาวตาจามิสัมปะทังบุญญาสัมปทางสัพเพเทวานุโมทานตุสาวผสมปฏิสิทธิอาทานังทศทานตุสาวทายสีนั่งลาขันตุลาขันตุสาวพระธาภาวนาพิรตาหนุนตุขาฉันตุเทวตาคาตา สัพเพกุตาเวลาปตตาปัเจกานันจะย,ยังพลังอรหันตานัน,นจะเตเทนารขังพันธามิสาพาโซยี่สิบบทสวดเทวตาปฏิาาทานาคาถาท่านธรรมยปฏิาาทานาคาถาโยูนมัสเสี ยาทิเหวะตาสันติวิหารวาติณีทูปเภกะเลโพธิกะเลตะหิงตะหิงตาธัมมะหังเอนะภวังคภูชิตาสโวจิงะโลนเตทวิหารมังคะเลเหาละจะมะฌานวะกาจะเปคโวสาฬามิกาฐานะปะเตอุปาทะกานะสามัย จะเทสาริขมาจิรลาสาปานะภูตาเุกิตาพระวันตุเตชะลาภูชาเยปิจานะสัมปวาสังเตชะชาตาเถวววาดิกานิ้านิยังธรรมเวรังปฏิจเตสาเพปิโตคาสักหลนจุสังขยังท้าตุสีลังสังธรรมโวธั้มัทลาจะบุคะลาสังโคโหตุสมะโควาอัถายาชาหิตายาชาอเมละกาตุสัตธรรมโวสาเพปิธรรมะจาลิโนโุทิงสัมบะปุเนยามาธรรมเมรยาปเวทิเต๒๑บทสวดสัพพะปฏิทานคาถาแปล ท่านมิยังวปานาคาท่าโยพนามาเซปุญญสิธานิการตสายานัญญานิกตานิเมขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทําในบัดน,นี้เตสถานจะพาคินโนโหนตุสัโโตสตานันตาปะมานากาและแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทําแล้วเยปิยาคุณะวันตาจาหมายหังมาตาปิตาทาโยคือจนเราได้เป็นที่รัผู้มีคูณมีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นพิถาเมจาระยาติดาวา ว่าอันเย,ยมัชชัตตะเวริโนที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือไม่ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายอยื่นที่เป็นกลางสัตตาติท,ทันติโลกะสเงเจคุม,มาจตุโยนิกาอันแตมีเวรการนั่งอยู่ในโลกเกินในภูมิสามเกิดในกำเนิดสีปเจกะจตูกาลาสังสารังต,ตาพ่อพเวมีขันห้าและขันหนึ่งและขันที่ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและยภพใหญ่และจังเยปิินานเมสัตราได้ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้วอนุวันตุเตสยังเยจิมัง ข้าประชานันติขอสัตว์ทั้งขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิดก็สัตว์เราใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้เทวาเตสังนิเวทยุงขอเทพทั้งหลายจึงแจ้งแกสัตว์เหล่านั้นมะยาทินานะบุญญาณังอนุโมทนาเหตุนาเพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้วสัพเพสัตาสตาสถาหงตุอเวลาสุขชีวิโนเขมะป,ปะทันจปะปะปนตุเตสาสาสีสตังสุภา ขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นทุกเสมอเถิดและจงถึงทางอันกเกษมเถิดขอความหวังอันดีของสารเหล่าน,นั้นจงสําเร็จเถิดด้วยอนุภาพแห่งสายใจทีานอนุภาพแห่งของเพียรและในสงฆ์แห่งการบูชาพร,ระนามต่าด้วยการสายาบทสนมพระสุดพระฤทิิและพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงขอข้าพเจ้าเจริญทางทางโลกและทางธรรมขอช่วเทพเจ้าทั้งหลายป่วยในมื่เทนนอในการสวดเทียนมนต์และธรรมะเหล่านี้มือในมือเทนาแล้วปวดอ้อมเนวยพร้มให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระกิ่งไพลิพินาโดยมูลนิธิสมเด็จพระญาสังวรวัดวรนิเวศวิหารตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สังผังขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะสร้างในอนาคตขอจงเปลี่ยนวิญญาณภาพแห่งพระบริสิ์และคำมงคลในพระศาสาต่างๆขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกปรระกาาเทสธุ